ตรงนี้มันมี
อุ้ยดูสิคะนี่ได้อะไรมา ปาดแล้วปัดติโทอุ้ย
ไปผัดให้ตะทอดกิน
อะไรเนี่ย เออ ปาดดูสิ พี่น้อง มันงามแท้นี่ปาดอุ้ยเสือกตัดได้แค่นี้อีกเงี้ย เก็บซะ ดูสิเห็ดอะไรเนี่ย นี่ก็กินได้นะเนี่ย หัวอย่างเงี้ย โอ้ย อุ้ยดูสิคะพี่น้อง อุ้ยเห็ดเพียบเลย มันเห็ดอะไรเนี่ย มันกินได้ไหมเนี่ยอุ้ย ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าวะอย่างเงี้ย ก็ใช่ดอกที่เราเก็บหรือเปล่าเนี่ยสายัน มันดอกเหลืองๆเนี่ย มันกิน
ไอ้นี่พึ่ง
ใช่ไหม
เนยอ่ะเห็ดเนยอ่ะ
เห็ดเนยมันมันออกสีขาวนะเว้ยมันไม่ใช่ออกอย่างนี้นะ เก็บไปก่อนละ นี่ไง เออมันน่าจะเป็นเห็ดผึ้งเนยอะ ฮะ สินี่ อ้าวไอ้แม่มดนี่หว่า เห็ดแม่มดนี่หว่า กินไม่ได้เหรอมันสีแดงอะ อู้ยงาม